สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่าทนายเชาชี้ช่องปปช.และอัยการสูงสุดยื่นคำร้องศาลฎีกาไต่สวนทักษิณถูกจำคุกตามกฎหมายหรือไม่ เนื้อหาใจความนะครับนายเชามีขวดซึ่งเคยเป็นรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์และก็เป็นทนายความ เชาเนี่ยได้โพสต์ ข้อความลง เฟซบุ๊ก โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ จดหมายเปิดผนึกถึงปปช.และอสส.ในฐานะโจทก์คดีทักษิณยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาไต่สวนพฤติการนายทักษิณว่าถูกจำคุกถูกต้องตามบทบัญญัติของกฎหมายหรือไม่ การกลับมารับโทษจำคุกตามคำพิพากษาของนายทักษิณชินวัตรที่อาศัยช่วงจังหวะที่พรรคเพื่อไทยกำลังเข้าสู่อำนาจ ทำท่าว่าจะบานปลายขึ้นทุกวันนะครับเนื่องจากว่านายทักษิณชินวัตรเนี่ยไม่ได้ถูกจำคุกจริงตามคำพิพากษาเลยแม้แต่วินาทีเดียว การเข้าไปในเรือนจำพิเศษกรุงเทพก็แค่พิธีกรรมเท่านั้นแหละครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกระดับไล่มาตั้งแต่นายกรัฐมนตรีมาจนถึงผู้บังคับบัญชาเรือนจำต่างก็งอมืองอหูให้กับนายทักษิณอยู่ในเรือนจำไม่ถึงสิบชั่วโมงก็แกล้งป่วย แล้วก็ถูกนำตัวออกมาพักอยู่ที่ห้อง วี ไอ พี ของโรงพยาบาลตำรวจทันที ทั้งๆที่ขณะเดินทางมาถึงสนามบินดอนเมืองในเช้าวันเดียวกันเนี่ยก็ไม่ได้มีอาการของคนป่วยให้เห็นเลยแม้แต่น้อยนะครับ เช่นเดียวกันครับขณะอยู่ในต่างประเทศเนี่ยนายทักษิณก็โชว์ความฟิตออกสื่ออยู่ตลอดเวลาว่าร่างกายเนี่ยแข็งแรงสมบูรณ์ดีทุกประการแล้วก็ใช้ตรรกะง่ายๆถ้าป่วยจริงๆเนี่ยนายทักษิณคงไม่โง่เดินทางมารับโทษจำคุกในขณะที่ตัวเองป่วยหนักอยู่หรอกครับ แต่ทั้งหมดเนี่ยมันคือแผนการซึ่งถูกวางเอาไว้ก่อนล่วงหน้าวางอย่างเป็นขั้นเป็นตอน อาศัยช่องว่างอาศัยกฎระเบียบและก็กลไกอำนาจรัฐล่าสุดเนี่ยนะครับนายทักษิณได้สร้างภาพนอนบนเตียงคนไข้ แล้วก็เข็นออกสื่อตบตาชาวบ้านให้เห็นว่าป่วยจริง เมื่อใกล้จะครบหกสิบวันซึ่งจะต้องรายงานเหตุจำเป็นขอนอนโรงพยาบาลต่อ อีกทั้งยังถูกตั้งคำถามด้วยนะครับว่านอนที่โรงพยาบาลหรือว่านอนอยู่ที่บ้านกันแน่ ผมคิดว่าอย่างนี้นะครับ การปฏิบัติต่อนายทักษิณชินวัตรเนี่ย มันคงจะไม่ใช่ความยุติธรรมที่เรียกว่าสองมาตรฐานตามที่หลายภาคส่วนใช้ความพยายามทุกช่องทาง เพื่อตรวจสอบเรื่องนี้แหละครับ แต่ผมเห็นว่านี่คือการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายในการบังคับตามคำพิพากษาและหมายจำคุกของศาลอย่างแจ้งชัดในทุกขั้นตอนนะครับตั้งแต่ราชทัณฑ์ไปจนถึงโรงพยาบาลตำรวจและประเด็นสำคัญคือนายทักษิณเนี่ยยังไม่ได้ถูกจำคุกต้องตามบทบัญญัติกฎหมายเลย คดีนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย นายทักษิณชินวัตรถูกศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองออกหมายจำคุกทั้งสามคดี คดีที่หนึ่งเป็นคดีหมายเลขดำที่ออ่างมม้า สามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คดีหมายเลขแดงที่ออ่างมม้า สี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ระหว่างคณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐ โดยคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติผู้เข้าเป็นคู่ความแทนโจทก์พันตำรวจโททักษิณหรือนายทักษิณชินวัตรเป็นจำเลย คดีที่สองเนี่ยนะครับเป็นคดีหมายเลขดำที่ออ่างมม้า หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คดีหมายเลขแดงที่ออ่างมม้า สิบทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ระหว่างคณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐโดยคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชเนี่ยผู้เข้าเป็นคู่ความแทนโจทก์ โดยมีพันตำรวจโททักษิณหรือนายทักษิณชินวัตรเนี่ยนะครับเป็นจำเลยที่หนึ่งกับพวกรวมสี่สิบเจ็ดคนด้วยกัน คดีที่สามครับเป็นคดีหมายเลขดำที่ออ่างมม้า เก้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คดีหมายเลขแดงที่ออ่างมม้า ห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ของศาลนี้ ระหว่างอัยการสูงสุดเป็นโจทก์ กับพันตำรวจโททักษิณหรือนายทักษิณชินวัตรเป็นจำเลย คดีทั้งสามคดีเนี่ยนะครับศาลได้แจ้งให้จำเลยซึ่งก็คือนายทักษิณเนี่ยทราบคำพิพากษาไปแล้วโดยคดีหมายเลขดำที่ออ่างมม้า สามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กับคดีหมายเลขแดงที่ออ่างมม้า สี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ศาล ให้ลงโทษจำคุกสามปี คดีหมายเลขดำที่ออ่างมม้า หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คดีหมายเลขแดงที่ออ่างมม้า สิบทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ศาลให้ลงโทษจำคุกสองปี คำพิพากษาคดีหมายเลขดำที่ออ่างมม้า เก้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คดีหมายเลขแดงที่ออ่างมม้า ห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ศาลให้ลงโทษจำคุกรวมห้าปีด้วยกัน นับโทษจำคุกของจำเลยต่อจากโทษจำคุกของจำเลยในคดีหมายเลขแดงที่ออ่างมม้า สี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และต่อจากโทษจำคุกของจำเลยที่หนึ่ง ในคดีหมายเลขแดงที่ออ่างมม้า สิบทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ศาลออกหมายจำคุกเมื่อคดีถึงที่สุดในแต่ละคดีแล้ว ปัญหามีอยู่ว่าเมื่อศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดให้ลงโทษจำคุกบุคคลใดและก็ได้ออกหมายจำคุกแล้วถ้าเกิดบุคคลนั้นเนี่ย ไม่ถูกจำคุกจริงๆตามคำพิพากษาและหมายจำคุกของศาล หรือว่าถูกจำคุกไม่ต้องตามบทบัญญัติกฎหมายจะมีช่องทางใช้สิทธิ์ทางศาลได้อย่างไร ผมเห็นว่าอย่างนี้นะครับ ผมเห็นว่ามีช่องทางเดียว คือปปช.และอัยการสูงสุดในฐานะที่เป็นโจทก์ร่วมแต่ละคดีแต่ละคดีเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงสามารถใช้สิทธิ์ยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองครับ เพื่อขอให้ศาลท่านไต่สวนพฤติการการจำคุกของนายทักษิณตามคำพิพากษาและหมายจำคุกของศาลด้วยว่าไม่ต้องตามบทบัญญัติของกฎหมายหรือไม่ ผมเชื่อว่า ถ้าศาลไต่สวน จะได้ความว่านายทักษิณเนี่ยไม่ได้ป่วยจริงหรอกครับแต่แกล้งป่วยเพื่อจะได้ไม่ต้องอยู่ในเรือนจำศาลย่อมมีคำวินิจฉัยพฤติการแห่งคดีเพื่อเป็นบรรทัดฐานการบังคับใช้กฎหมายต่อไปนะครับ คำสั่งของศาลฎีกาเนี่ยจะรับฟังเป็นที่ยุติว่าแต่ว่าปปช.กับอัยการสูงสุดเนี่ย จะมีความกล้าหาญไหมครับในการใช้อำนาจตรงนี้ครับจะมีความกล้าไหมครับ